เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผม สำหรับวันนี้เอ่อเราจะเอาเจ้าแคทนะครับผม ก็คือคลิปที่ ตอนย้ายนะครับผมนะตอนตอนย้ายเอ่อที่ไปรวมปีใหม่อ่ะนะครับมันไอ้นี่ มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะมันคว่ำนะครับผม <laughs> รถแมคโครมันคว่ำนะครับ <laughs> ให้ตายซาร่าเดี๋ยวเราจะเอา เจ้าแคทนะครับไปวิ่งช่วยนะครับวันนี้นะคันหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาขึ้นเอาขึ้นรถเลยเฮ้ยนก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 ยิงนกสมัยนากระติกยิงนก ปี๊ดป๊าบโอ้ยไปโดนอีกบ้าตายเถอะ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครนะครับในการช่วยในครั้งนี้แล้วกันนะทุกคนนะ โอเคเราจะเอาเอ่อรถแมคโครเอ่อรถดัมรถเทรลเลอร์คันนี้แล้วกันนะทุกคนนะนะผมนะ นะไปไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมนะ ไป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  ถอยกันเลยถอยกันเลยถอยกันเลย นะครับเดี๋ยวเราจะเทรลเลอร์คันนี้นะครับย้ายไปนะครับเดี๋ยวเราวันนี้จะไปช่วยน่าจะเป็นโกเบก่อนมั้งโกเบอยู่เนี่ยคันคันข้างนอกเนี่ย โกเบ เอาขึ้นเอาโกเบขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ไปช่วยเอ่อ ช่วยแคทบูมยาวนะครับผมนะ นะครับไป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 เดี๋ยวดูกันเลยเดี๋ยวดูกันเลยนะครับผมโอเค นะครับเสียงเพลงดังไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับไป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  อันนี้คือมองข้างในนะมองอ่าคนขับอ่าคนคนนั่งข้างแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ผมคนนั่งข้างนะครับผม โอเคผมก็จะไปโคขึ้นนะครับผมนะวันนี้ก็ขับอ่าจอยสมจริงเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนนะ จอยสมจริงนะครับผมนะครับนี่ก็เดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องโอเค ไปกันเลยวันนี้ไม่ได้ถ่ายมุมมองให้ดูนะไม่ได้ถ่ายมุมมองแบบเห็น เห็นมือให้ดูนะ นะครับ นี่หลังจากที่เรามาไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ย้ายกลับมาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ย้ายกลับมาดูอันนี้อีกนะครับ โอเคโอ้เดินเดินแม่งโคตรเร็วเลยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนผ่อนเครื่องลงก่อนแล้วกันนะทุกคนนะผ่อนเพราะว่ามันไอ้นี่นะครับมันเร่งเครื่องหนักเดี๋ยวมันจะ มันจะรถมันจะเร็วเกินไปนะครับ โอ้แต่แม่งรถก็เร็วเหมือนเดิมอะไอ้บ้าเอ้ย นะครับเออเออเดี๋ยวมันต้องค้ำข้างบน เดี๋ยวผมขับช้าๆก็ได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมึงเร็วเกินไปละไอ้บ้า เอาเอาตัวนี้เอาสักห้าสิบแล้วกัน พอมันห้าสิบก็เร็วเหมือนเดิมอ่ะอี <laughs> ชิบหายไปวอดเลยนะครับโอ้ เอาขึ้นขึ้นเดี๋ยวขึ้นมองนี้แล้วกันนะมองนี้ก็มัวซะเหลือเกินไอ้บ้า นะครับผม บอกขึ้นมุมมองนี้แล้วกันนะเผื่อมีคนอยากเห็นนะมุมมองนี้เออ ปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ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 เออได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง ได้มั้ง ขึ้น <laughs> ข้างนอกดีกว่านะทุกคนนะโอเค ปึ๊บค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นนะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บโอ้โห แคทครับผมแคท อันนั้นคืออะไรวะเนี่ย รถแคทนะผมโอ้โหเปื้อนชิบหายเลย แฟบเนี่ย จือดันขึ้นครับผมดันขึ้นนะครับ ปึ๊บ โอเค ขับขึ้นเทรลเลอร์ครับง่ายๆครับขึ้นเทรลเลอร์นะ คือต้องต้องต้อง ต้องเอ่อเรียกว่าอะไรต้องขับเป็นนิดนึงนะครับถึงจะเอาขึ้นเทรลเลอร์ได้นะทุกคนนะ โอเค ถ้าขับไม่เป็นนี่ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้นะทุกคนนะ โอเคเรียบร้อยผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปช่วยช่วยเขานะวันนี้นะช่วยเขานะ ไม่ไม่ใช่ให้เขามาช่วยตัวเองนะทุกคน <laughs> เออ อ่า ปึ๊บ อาจจะช้าๆหน่อยนะครับขึ้นเทรลเลอร์ ปึ๊บโอเคไป ไปเรียบร้อยครับผมขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยนะครับอ่าก็ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็น dump เออเป็นเอ่อสิบสองล้อนะมันมันก็เลยแบบ มันขึ้นแคทเน็กเจนได้นะครับสิบสองล้อแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นสิบล้อธรรมดาขึ้นไม่ได้นะนะครับผมนะ <laughs> ขึ้นไม่ได้เลยแหละนะครับ โอเคไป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  เบาๆนะพี่นี่ไอ้โกเบคว่ำอยู่ตรงนี้นะครับโกเบคว่ำอยู่ใกล้เนี่ยนะครับถ้าช่วยโกเบเสร็จก็ไปช่วยเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าแคท สามอ่าแคทแคทบูมยาวนะผมนะแคทบูมยาวนะครับผม เออใจเย็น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 เลยตายเดี๋ยว กลัวชิบหายตรงนี้ กลัวมากเลยนะ ผมยังกลัวเลยตรงนี้ <laughs> ดูข้างนอกหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ เออเออเออมีผม ผมคำถามนี้คือ ผมเห็นผมเจอทุกคลิปเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปผมจะใส่ชื่อเกมตามหลังคลิปนะครับถ้ามีคำถามนี้อีก ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับผมนะ <laughs> นะครับก็คือคำถามว่าแม่งถามทุกคลิปเลยครับเกมอะไรเกมอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้จะ ผมคือผมเคยตอบไปแล้ว แล้วไอ้สเปคคอมเนี่ยผมก็เคยผมก็เคยตอบไปแล้วนะว่าสเปคคอมอะไรผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ ก็มีคำถามมาถามอีกนะครับทุกคน <laughs> น่าจะผู้เล่นใหม่นะน่าจะผู้ติดตามใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใส่สเปคคอม ข้างล่าง แล้วก็ชื่อคลิปตามหลังคลิปอ่ะมึงถ้ามีคำถามอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> นะครับผมถ้ามีคำถามอีกแสดงว่ามันมันไม่มันไม่ดูนะครับผมนะ <laughs> มันไม่ดู นะก็ช่วยๆกันตอบหน่อยนะคนที่รู้ก็เลยคนที่รู้ก็ช่วยๆกันตอบนะผมบางทีผมก็ไม่ได้ตอบนะทุกคนนะ โอเคผมจะใส่สเปคคอมข้างล่างแล้วก็ อ่า ไอ้นี่เออชื่อคลิปชื่อชื่อเกมชื่อเกมตามตามตามหลังคลิปนะผมนะ เกมผมจะลงมองนี้แล้วกันนะทุกคนนะวันนี้เรามาช่วยโกเบนะครับผม ปึ๊บผมจะลงมองนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่รู้ลงได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะเนี่ยดูดูแท็กตรงนั้นนะครับเนี่ยดูแท็กผมดูแท็กตรงนั้นแหละนะครับว่ามัน ลงได้หรือลงไม่ได้อ๋อ นี่ค่อยๆยกนะผมค่อยๆยก ค่อยๆยกลงค่อยๆยกลง ปึ๊บ เออมึงจะมึงจะคว่ำนะเว้ย เออ ปึ๊บโอเค ค่อยๆครับผมนะค่อยๆนะครับ วันนี้เรามาช่วยเขานะทุกคนนะ มาช่วยเขานะไม่ให้ไม่ใช่ให้เขาช่วยนะ ปึ๊บ อ่า มึงจะอันนี้ทำไมวะเนี่ย มันจะบิดทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเลย ปึ๊บไม่เข้าใจจริงไม่เข้าใจจริง โอ้โห คำครับผมปึ๊บ โอเค มานี้เรียบร้อยครับผมนะเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนไม่มีสีนะผมนะ <laughs> โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราเร่งความเร็วก่อน เออเร่งความเร็วก่อนอ่าสักเจ็ดห้า คือแคทตัวนี้มันมันไอ้นี่ครับ control มันนุ่มครับ control มันอ่อนสกิดนิดเดียวเร็วมากเลยรถรถเร็วมากเลยนะทุกคนนะรถเร็วมากเลยนะครับ โอเค เปิดมาดูว่าเราจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ เราจะเอาเกาะตรงไหนดีวะเนี่ย เนี่ยมันควบเนี่ยทุกคนรถไอ้นี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราเอาช่วยตัวคันนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ ปืไฟแตกแล้วบ้างนี่ไฟแตกแล้วบ้าง ไฟแตกแล้วบ้างสกิดแบบนี้ไอ้คันนี้ก็ขวางทางนะครับ ปื เดี๋ยวเดี๋ยว คือเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอ่อ ไอ้นี่ให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายมือให้เห็นนะครับคลิปนี้ไม่ได้เตรียมตัวนะครับทุกคนนะ ไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ดูหน้าก็ได้เนาะ อ๋อ โอ้โหรถมันรถโยกเที่ยวหายเลยทุกคน รถนี่โยกมากเลยนะครับ ปึ๊บโอเค คว่ำอย่างนี้จะให้ช่วยยังไงอ้าวลูกพี่เนาะ เกาะแท็กเลยเนาะเกาะแท็กเลยนะทุกคนนะเกาะแท็กเลยนะ คว่ำอย่างนี้นะ โอ้ เกาะแท็กเลยเนาะ เดี๋ยวก็ต้องดันไอ้นี่ออกไปก่อนแล้วกันนะดันรถอันนี้ออกไปก่อน แต่ก่อนอื่นเอาเอาไอ้ เอ็น พี ซี คันนี้ออกไปก่อนได้ไหม โอ้ โอ้ยว่าจะช่วยคลิปเดียวว่าจะช่วยสองคันจะได้ไหมเนี่ย ต้องแมคโครไปตรวจอ่าที่ศูนย์ก่อนนะมันตกเทรลเลอร์นะ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บโอเคผมดันดันออกไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ดันออกไปก่อนเพราะว่าโกเบจะเอาเอาเจ้าลงมาทางนี้นะครับ มาดูได้ช่วยคันโอ้ช่วยคันเดียวจะช่วยได้หรือเปล่านะ มาดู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  มาดูกันนะผมว่าช่วยคันเดียวจะช่วยได้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็จะเกาะแท็กเลยครับเกาะแท็กเหมือนของจริงเลยนะเกาะแท็กลงมาเลย น่าจะได้มั้ง เออมาแล้ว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 เร็ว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออได้เปล่าได้ได้ได้ไหมได้ได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็ต้องค่อยๆลงอ่ะทุกคน เฮ้ยไม่ได้มันต้องเอากอหากองดินอะไรมามามาทับไว้อ่ะ ไม่มีอ่ะ <laughs> จังหวะนี้ไม่มีกองดินแล้วนะครับ ที่จริงต้องหากองดินมาทับไว้นะเนี่ย โอ้ยตุ่มเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คเครื่องก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวแคทจอดไว้ก่อน เช็คเครื่องเช็คเครื่องเช็คเครื่องนะผมนะ อ่า ปึ๊บเช็คเครื่องก่อนเช็คเครื่องก่อนโอเค นะผมเช็คเครื่องเช็คเครื่องเช็คเครื่องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน เช็คเครื่องหน่อยดิเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยอยู่บนเทรลเลอร์แม่งก็ตกเทรลเลอร์ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ได้หรือเปล่าเนี่ย นะครับ อ๋อได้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 ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคไปก่อนเลยลูกพี่ไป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 ลูกพี่เฝ้าไรกับไปซะ <laughs> ให้ตายซาร่า โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับผมโอ้แต่ยังช้าเลยว่ะ โอ้ ไม่ไรโกเบปรับความเร็วได้ครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้เดี๋ยวไปทำงานด้วยกันนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ เออ มานี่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  โอ้โห ขึ้นนะผมขึ้นนะขึ้นขึ้นขึ้นอ่าสรุปก็คือขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปจอดเทียบกับแคทดูดิมันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมจะไปหาบ้านในเอ่อ หาลานจอดรถที่จอดรถอ่ะใน ในเมืองอยู่นะทุกคนนะ จอดเทียบกับแคทดูดิจะเป็นไงวะ ก็เท่าๆกันนั่นแหละนะครับอ่าคันนี้จะหนักยี่สิบเอ็ดตันนะทุกคนยี่สิบเอ็ดตันนะครับ นะคันนี้จะยี่สิบเอ็ดตันคันนี้ สามสองสาม จี ที ยี่สิบสามตันเลยครับนี่ ยี่สิบสามตันเลยเปื้อนโคลนเต็มเลยนะโอ้โห โคลนเต็มเลยนะทุกคน อันนี้จะไม่มีโคลนนะครับอันนี้จะสะอาดยิบอันนี้เปิดประตูได้นะครับอันนี้เป็น อันนี้คันเป็นคันที่ผมชอบนะเนี่ยรุ่นสิบเนี่ยนะผมชอบมากเลยนะแล้วก็มาเจอแคทคันนี้ผมยิ่งชอบไปกันใหญ่เลยโอ้ ผมรักเลยแหละเนี่ยเมื่อกี้ใหญ่ๆโอ้โหดูเมื่อกี้อันนี้นี่เมื่อกี้โกเบเล็กๆนะผมนะเล็กๆนะครับอ่ะเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบสามนาทีเอง ไม่น่าจะไปช่วยได้หรอกมั้งเดี๋ยวเอาคุณเทเลอร์เลยแล้วกันนะครับนะ ต้องกระตุกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลูกพี่ ต้องกระตุกหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่เฮ้ยอู้ข้าวตรงนี้น่ามาเกี่ยวมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวแปลงนี้ด้วยนะทุกคนนะ ดูดิรวงสวยมากเลย เฮ้ยเย็ดเค ข้าวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมาเกี่ยวรวงเดี๋ยวมาเกี่ยวแปลงนี้ด้วยนะครับทุกคน <laughs> นะครับไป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  รู้สึกต้องกระตุกนะทุกคน <laughs> ต้องกระตุกนะครับเดี๋ยวโกเบกระตุกเลยแล้วกันนะ โอ้โกเบขึ้นอันนี้มาทำงานเลยเหรอวะเอาแก๊สดิบ้าเอ้ยเอาแก๊สเอาแก๊ส โกเบโกเบขึ้นปุ๊บใช้งานทันทีเลย โอเค เฮ้ยไอรู้สึกว่าแท็กไอแคทจะเล็กกว่าเหรอ แท็กแคทจะเล็กกว่าเหรอ หรือว่าเท่ากันมะ น่าจะเท่ากันมั้ง น่าจะเท่ากันนะทุกคน น่าจะต้องกระตุกครับทุกคนครับต้องกระตุกว่ะ เพราะรถรถรถไอ้นี่ไม่ติดนะครับรถไอ้นี่ไม่ติดนะครับทุกคน สมมุตินะอันนี้สมมุตินะไม่ใช่ไม่ติดจริงๆนะทุกคน <laughs> เออเดี๋ยวมึงดราม่ากันอีกให้ตายเถอะ <laughs> เออ <laughs> เตะเตะเตะกูจะดึงมายังไงวะเนี่ย จะดึงมาไงนะเออดึงมาไงวะเนี่ยน่าจะได้คลิปเดียวแล้วทุกคน ต้องกระตุกว่ะ น่าจะได้คลิปเดียวนะเพราะว่ามันไอ้นี่ มันอ่ามันใช้เวลานานนะทุกคนนะ ใช้เวลานาน แล้วต้องเอาคันนี้ไปไปช่วยเน็กเจนอีกไปลากเน็กเจนกลับบ้านอีกนะครับ คือผมจะไม่มีอยู่แล้วบ้านข้างนอกอ่ะเออบ้านบ้านนู้นตรงนู้นอ่ะผมจะไปอยู่ในเมืองแล้วนะ นะครับผมจะย้ายรถเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ โอ้โห มึงดันไม่ไปดีนักใช่ไหมดันไม่ไปดีนักใช่ไหม ดันแม่งข้างหน้าเลยป่ะ มันต้องกระตุกว่ะทุกคนรู้สึกต้องกระตุกนะครับ นี่ต้องกระตุกต้องกระตุกต้องต้องกระตุกนะครับ โอเค ปึ๊บ ต้องกระตุกซะแล้วรู้สึกว่าเนี่ย โอเค ปึ๊บโกเบขึ้นปุ๊บจะให้ทำงานปั๊บไปก็ไม่ใช่นะผม <laughs> เออ แวบเออเดี๋ยวเจ้าโกเบขึ้นเทเลอร์คันนี้นะครับทุกคน เราก็จะย้ายกลับบ้านไปในเมืองนู้นนะครับในเมืองก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะ นะ <laughs> ครับ มันไปหาที่ตั้งบ้านไม่ได้อะนะครับ ก็ว่าอยู่มันชนแล้วมันชนตัวเองนี่มา เดี๋ยวผมจะกระตุกรถคันนี้นะทุกคน เออจะกระตุกรถคันนี้นะครับ เออ ชนโกเบซะเนาะ เออโอเคโอ้รถเดินเร็วที่ผ่านเลยวะ จะกระตุกรถคันนี้ละเออ ไปเลยไปเลย ไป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 ติดหรือเปล่าเนี่ย ติดหรือเปล่าเนี่ยไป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 ลูกพี่ไปไป เออปุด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  สมมุติว่าติดแล้วกันแล้วด้วยเลย ติดแล้วติดแล้วติดแล้วนะครับกระตุกได้แค่นี้แหละ นี่ไงติดอยู่ติดอยู่เออ โอเค เดี๋ยวพาไปเกี่ยวข้าวแปลงนี้ด้วยนะทุกคนแปลงใหญ่มากเลย เนี่ยเดี๋ยวเอามาลุมแป๊บเดียวนั่นแหละนะครับ ไปไปไปรวงดีมากเลยรวงสวยมากเลย นะเดี๋ยวเอาเอาเอาแคทเอาโกเบขึ้นก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวแคทจอดไว้หน้าก่อน แคทแคทจอดไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาแคทขึ้น ผมเอาโกเบขึ้นก่อนแล้วกันนะครับโกเบมันพังมาเดี๋ยวต้องไปเข้าศูนย์นะครับต้องไปเข้าศูนย์ ปึ๊บโอ้โหโกเบเดินแทบไม่ออก ให้ตายแต่ซาร่า โกเบเดินแทบไม่ออกทุกคน แต่โกเบกระจกใสดีว่ะเฮ้ยชอบว่ะ ปึ๊บ เนี่ยเรามี เรามีสองค่ายนะครับผมตอนนี้นะครับค่ายโกเบกับค่ายแคทนะครับโกเบโก้นะครับผม ค่ายโคมาสุด้วยเดี๋ยวโคมาสุ พี ซี สองร้อยก็ตามมานะครับทุกคนนะไหน รถรถรถโคพังหมดแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บโอเค มาครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถนะครับผม โอเค โอ้บุงกีบุงกีโกเบนี่โคตรเร็วเลยนะทุกคนนะ เร็วมากเลยครับ ปึ๊บโอเค อะไรวะเนี่ย เอ้า แล้วทำไมแต่ละคันมันกดไม่เหมือนกันวะเนี่ยแล้วกูมั่วเองวะเนี่ย <laughs> เนี่ยผมดึงอาร์มเข้าด้วยนะครับทุกคน เป็นไงผมขึ้นมุมมองเนี่ยเป็นไงเซียนไหมล่ะ เซียนไหมทุกคนผมเซียนไหมผมเซียนไหม เออขึ้นมุมมองนี้เป็นไงแล้วกวดได้กี่นาทีกูยังเพลินเลยเลยโอ้โหสิบเก้านาทีโอเคเดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นก็พอแล้วกันนะทุกคน นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เฮ้ยทำไมมันหลงอย่างนี้วะเนี่ย ปึ๊บโอเค ค่อยๆนะผมค่อยๆนะ เนี่ยผมก็เป็นคนขับนะขับขับแม่งทุกคันนะ <laughs> ขับทุกคันนะครับขับทุกคันทุกค่ายนะครับนี่ พาขับทุกคันทุกค่ายเลยนะครับโอ้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวดูดิ ได้อยู่ผมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขับเป็นทุกค่ายนะครับนี่ขับได้ทุกค่ายนะครับ โกเบมันจะเล็กกว่าแคทนะครับทุกคนมันก็เลยขึ้นสบายหน่อยนะครับ แคทจะขึ้นยากหน่อยนะครับ ปั๊บเน่สบายสบายชิวๆเรียบร้อย ลงปึ้งถึงพื้นยัง เออไม่ใช่ว่าไปคว่ำอีกนะ <laughs> ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ อุ้ยไอ้เหี้ยแคทเอ้ยโกเบมันเข้ามาได้อย่างลึกเลย แคทเข้ามาได้นิดเดียวเองโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูดิโกเบเข้ามาถึงเกือบถึงเนี่ยแคทยังอยู่นู่นอยู่เลย โอ้แคทรู้สึกว่าอาร์มมันจะสั้นกว่านะครับดูมุงกีก็ใหญ่นะครับ <laughs> โอ้โหไอ้ตายเถอะซาร่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอหน่อยในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคดับเครื่องแล้วโอเคก็เดี๋ยวจะเอาแคทไป อ่าส่งที่บ้านแล้วกันนะไปดูไปเช็คดูว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ นะครับผมก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวก็จะไปช่วยอีกคันหนึ่งนะครับไปช่วยเรื่อยๆนะ นะครับผมนะ ไปช่วยเรื่อยๆนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม